สวัสดีค่ะ โมอมินาพินิจนะคะทุกคน วันนี้นะคะโมมาอยู่ที่หน้าโรงงาน LifePlus Pharmaceutical นะคะ วันนี้โมได้มีการนัดแนะกับโรงงานไว้นะคะ ว่าจะขอเข้ามาดูรายการผลิตต่างๆนะคะ แล้วก็มาดูคุณภาพและมาตรฐานต่างๆ ของโรงงานนี้นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการผลิตได้เนี่ยเราก็ต้องเลือกโรงงานที่มีคุณภาพ แล้วก็ได้รับมาตรฐานระดับสากลนะคะ ซึ่งโรงงาน LifePlus Pharmaceutical นะคะ รับการผลิตไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เครื่องสำอาง แบรนด์อาหารเสริม ที่นี่เขารับผลิตหมดเลย แล้วก็ได้รับมาตรฐานระดับสากลนะคะ แล้วก็เป็นโรงงานที่มีคุณภาพที่สำคัญค่ะ มีชื่อเสียงในการผลิตและการสร้างแบรนด์นะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะจะเป็นยังไงตามมาข้างในเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดู สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นอามินาขออธิบายแบบนี้ก่อนเลยค่ะ โมเนี่ยเป็นหนึ่งคนนะคะที่มีความฝันอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการผลิตได้เนี่ยเราก็ต้องเลือกโรงงานที่มีคุณภาพ แล้วก็ได้รับมาตรฐานระดับสากลนะคะ และที่ Life Plus นะคะ ยังได้รับมาตรฐานสากลจาก GHP HACCP Halal ISO 45001 ISO 22000 เพียงแค่คุณมาที่ Life Plus ก็สามารถเป็นเจ้าของแบรนด์ได้ง่าย ๆ ที่นี่ครบจบที่เดียวเลยค่ะ